รายการเรื่องจริง Night Life ได้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการ การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำพิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคน ได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ได้เวลาเติมสาระและความบันเทิงไปพร้อมกันกับเรื่องจริง Night Life ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life คืนวันเสาร์แบบนี้เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองฮะ คืนนี้ต้องบอกว่าเป็นคืนที่พิเศษมากๆ เพราะในคืนนี้เราจะมีโอกาสพูดคุยกับผู้หญิงที่มีตำแหน่งการันตีความสวยระดับประเทศ และผมว่านะ น่าจะฮอตมากที่สุดณตอนนี้ พบกับอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022
Get your hands dirty, dirty, dirty. Get your hands dirty, dirty, dirty. If there's something you like, you gotta take it. If there's something you need, go on, get it. Hit me. You wanna work them designer jeans with the diamond rings and the red bottom Louis. Be a baller in a limousine, keep the hustle green high. You better hit yours right for fight for your right. Take over this world, don't back down. Like my, oh my, damn, I look fly. Oh yeah. Quit fooling, got money to make. Hey! Get your hands dirty, dirty, dirty.
ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเป็นตัวแทนของทีมงานทุกคนที่นี่ยินดีด้วยกับตำแหน่ง
ขอบคุณค่ะ
น้องอิงฟ้าของเรากับตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2022 นั่นเองนะ ชีวิตเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเปลี่ยนให้เราแบบโตขึ้นค่ะด้วยหน้าที่การงานวุฒิภาวะต่างๆด้วยไหนจะแบบช่วงแรกๆที่เรามงมาก็มี
อืม
drama อันเนี้ยก็คือสอนเรื่องของวุฒิภาวะของเราเลยในการควบคุมสติควบคุมอารมณ์ของเราอะไรเงี้ยที่จะต้องตั้งรับกับแฟนนางงาม
อืม อืม
ใช่ค่ะก็ทำให้เราเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นจากปกติหนูเป็นคนที่ไม่ตื่นเช้าแต่หลังจากที่เรารับตำแหน่งมาเนี่ยคืองานแน่นทุกวันตลอดระยะเวลา2เดือนเราก็ตื่นเช้าทุกวัน
อืม เช้าขนาดไหน
เช้าสุดเลยที่ผ่านมาก็จะมีตี 5ค่ะ
อื้อหือ
ใช่แต่ถ้า standard เลยก็ประมาณ6-7โมง
แต่ปกติเราเป็นคนไม่ชอบตื่นเช้า
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นชีวิตใหม่อีกหนึ่งรสชาติของชีวิตที่สัมผัสได้
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นพี่ถามหน่อย รู้ว่าเหนื่อยอยู่แล้วล่ะ ไหวไหม
ไหวนะคะทุกครั้งที่มันมีค่ะช่วงที่เราเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ อยากพักจังแต่เราแค่นึกถึงแบบนึกถึง สิ่งที่อยู่ข้างหลังเราอะไรเงี้ยครอบครัวนึกถึงบ้านนึกถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ว่าเราอยากจะมีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบไม่เป็นไรสู้ต่ออะไรเงี้ยค่ะ
เป้าหมายของเราคืออะไร
ก็อยากมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองค่ะคือตอนนี้มีบ้านแล้วแต่ว่ายกให้แบบคุณแม่ไปเพราะอยู่ต่างจังหวัดใช่ก็อยากจะมีบ้านของตัวเองสักหลังหนึ่ง
เป็นกำลังใจเธอด้วยกันแล้วกันนะครับเอาอย่างนี้ย้อนเวลากลับไปนิดนึงตอนที่ยังไม่ได้ตำแหน่ง ตอนที่ยืนจับมือกับเพื่อนนางงามอยู่อะเอาจริงตอนที่ก่อนจะประกาศชื่อเราอะตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ค่ะ หนูคิดว่า เป็นใครก็ได้ไม่ติด2คนที่ได้จับมือเพราะว่าคนที่ได้จับมือคือน้องไฮดี้ไฮดี้นี่ก็คือเราอยู่ในกองเราก็สนิทกันแล้วเราก็เห็นถึง การพัฒนาของเขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เคยให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าถ้าได้จับมือเราอยากจับมือกับใครเราก็ตอบว่าน้องน้องก็ตอบว่าเราใช่ค่ะมันก็เลยเป็น
อ๋อเหรอ
moment ที่ว่าโอเค ตอนนั้นคือถ้าใครได้ไม่เป็นไรถ้าหนูได้หนูก็แบบทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีนะอะไรเงี้ยแต่ในใจลึกๆของเราเราก็แอบหวังขอให้ประกาศเป็นแบบกรุงเทพมหานครขอให้เป็นเราแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพอ moment อิงฟ้า
ขาอ่อน <laughs> เป็นฟีลเหมือนแบบลมจะจับเลยอะ
เหรอ มีตอนไม่พี่อยากรู้ มันเบลอไหมมันช็อกไหมมันมือเย็นมือสั่นหรือยังไงไหมหรือว่า
ช็อกค่ะ
มันปิติยินดีมาก
ช็อกแล้วก็ขาอ่อนไปเลยมันเหมือนหูดับเลยค่ะณตอนนั้นอะไรเงี้ยเหมือนฝันเลยด้วยซ้ำเพราะ moment ที่ พอเขาบอกประกาศกรุงเทพมหานครแล้วเรามองลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยแฟนคลับเราเขาก็กรี๊ดกระโดดกันมันก็เป็น moment ที่เราแบบเฮ้ยทำได้แล้วนะอะไรเงี้ยเราทำให้แล้วเพราะเราจะพูดคุยกับแฟนคลับตลอดระยะเวลาที่เราประกวดว่าแบบเราจะเอามงทองมาให้ได้ให้ทุกคนอะไรเงี้ย
กี่วินาทีถึงกลับมาเป็นตัวเอง
ประมาณโอ้ก็นานอยู่นะประมาณ
เหรอ
2-3 นาทีได้ที่
จริงเหรอ
ยังช็อกอยู่ใช่ค่ะ
ก็คือยืนนิ่งอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ๆเพราะณตอนนั้นที่คาดหวังว่าเป็นตัวเองอะหนูให้ประมาณสักแค่ 20% เพราะมันเหมือนกับว่าเรามันเกินความคาดหมายของเรามาแล้วเพราะอย่างตอนที่หนูมาประกวดเงี้ยหนูก็คิดว่าโอ้โฮ Miss Grand คือ standard เขาค่อนข้างที่จะแบบสูงมากๆอะไรเงี้ยแล้ว performance เรารู้เลยว่าเราเป็นนางงามมือใหม่ที่เราไม่ได้เดินสวยที่สุดแถมหน้าตาเราก็ไม่ได้สวยที่สุดอะไรเงี้ยแค่คิดว่าเราเข้า1ใน5นี่คือแบบ ดีใจสุดๆแล้วเราได้มายืนจับมือแล้วก็เป็น moment ที่แบบสุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอประกาศว่ามันเป็นเรามันก็เลยแบบช็อกไปเลย
แต่อิงฟ้าในแวดวงนางงามซึ่งพี่ก็บอกได้เลยว่าพี่กันนี่แหละ คร่ำหวอดอยู่ในวงการเหมือนกันแหละแล้วก็เป็นคนตัดสินเป็นคนเสนอชื่อของผู้ชนะทุกปี
ค่ะ
ตั้งแต่พี่ทำงานมาพี่ยังไม่เคยเห็นนางงามคนไหนที่ออกมาแล้วงานแน่นเท่าหนูเลยนะ ไม่รู้ว่าเพราะเราพร้อมกับโอกาสนี้หรือเปล่าหรือเราโชคด้วยหรือเรามีความสามารถเยอะแยะมากมายด้วยแต่ก็ยินดีด้วยก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ถึงความฝันนั้นเร็วๆก็แล้วกันคว้ารางวัลมาถึงปุ๊บได้เป็น Miss Grand Thailand
ค่ะ
2022 มาถึงปุ๊บลงจากเวทีดราม่าตามมาเลย
โอ้ตามมาติดๆเลยค่ะ
จัดการยังไงอะกับความรู้สึกเหล่านี้
จริงๆมีคำแนะนำของรุ่นพี่นางงามปีก่อนๆอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วอย่างที่หนูบอกว่ามีดราม่าทุกปีอยู่ที่ว่ามีมากหรือว่ามีน้อย
อืม
ในแต่ละปีใช่ไหมคะก็จะมีแบบพี่ๆที่เขาก็โดนๆกันมาก็บอกว่าหนึ่งก็คือเราอย่าเสพโซเชียลอย่าอยู่ในกลุ่มนางงามนะในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยแล้วก็นอนเพราะว่าเราอะเก็บตัวมาเราเหนื่อยมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยหลังจากที่เราได้ตำแหน่งคือนั่นคือเราสบายใจแล้วแล้วเราก็พักผ่อนซะนอนซะอย่าไปเสพอย่าไปดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำแบบนั้นจริงๆคือหนูก็
อืม
ออกเลยเฟดตัวออกจากแบบเขาเรียกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มแบบกลุ่มนางงามที่เขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็นอน
อืม
<chuckles> วันแรกที่หนูได้มงก็คือนอน
เหรอ ไม่สนใจอะไรใครเลย
นอนขอนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้ามาเราก็ไม่ดูไม่อะไรแต่ว่า ในพอเราออกมาข้างนอกจากตรงโซนของนางงามเนี่ย
อืม
มาดูข้างนอกโซเชียลที่เป็นแบบ TikTok หรือว่าที่เป็นแบบกลุ่มแฟนคลับของเราซึ่งคนที่ยินดีกับเราก็มีเยอะมากๆเช่นกันเราก็เลยเหมือนแบบ
อืม
move on ออกมาได้
แต่มันก็ทำเราโตขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่จุดประกายความรู้สึกเราว่าเราอยากเป็นนางงาม
โอ้
เพราะว่าอิงฟ้าทำได้หลายอย่างนะตอนนั้นพี่เห็นตั้งแต่สมัยประกวดร้องเพลงจำได้เลยอะทำได้หลายอย่างมากแต่ทำไมถึงอยากเป็นนางงาม
มันเริ่มจากว่าตอนเด็กอะหนูก็เคยฝันว่าหนูอยากจะเป็นนางงามแต่ว่าเราแค่ชอบเราชอบคิดภาพว่านางงามจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่ดีพอแล้วก็ไม่เราไม่คู่ควรหรอกที่จะเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อืม
แต่พอเราเริ่มโตมาเราทำงานเราเจอคนนู่นนี่นั่นด้วยประสบการณ์ต่างๆมันก็เลยเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นก็ปีที่27พอดีปีสุดท้ายโค้งสุดท้ายที่เรามานั่งคิดว่าเราแบบถ้าเราอยากจะประกวด ในปีหน้ามันก็ไม่ได้แล้วอะมันนี่มันคือโค้งสุดท้าย
อืมอ๋อขีดเส้นที่ 27เหรอ
ใช่ค่ะโค้งสุดท้ายของเราแล้วถ้าเราไม่ลองเนี่ย มันก็ไม่รู้ก็เลยลองตามความฝันของตัวเองอีกสักรอบหนึ่ง
คือความพร้อมความสามารถของเราด้วยความสวยของเราด้วยและก็ปีสุดท้ายด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะก็เดินเป็น Miss Grand Thailand 2022 นั่นเองเล่าให้คนดูทางบ้านฟังหน่อยสิว่า
ค่ะ
วันไฟก่อนวัน final เนี่ยเขามีการเก็บตัว
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างที่คนภายนอกไม่รู้
โอ้ก็มีเยอะนะคะเบื้องหน้าที่ทุกคนเห็นในการเก็บตัวเนี่ยก็จะเห็นนางงามแบบ alert เอิ๊กอาร์กกันมากเลยในการทำกิจกรรมแต่ว่าเบื้องหลังคือทุกคนเหนื่อย
อ่า
บางคนถึงขั้นว่าแบบเหนื่อยกับกิจกรรมแล้วยังต้องมาเจอ drama ต่างๆในแต่ละวันที่เขาก็จะมีความคาดหวังของแฟนนางงามที่แบบเธอจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยทั้ง77จังหวัดเชื่อว่าน่าจะโดนเหมือนกันหมดก็จะมีจุดที่แบบบางคนนั่งร้องไห้ก็มีบางคนอยากจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยก็มีบางคนแบบหมดกำลังใจ
อืม เหรอ
ก็มีอะไรเงี้ยค่ะเยอะเยอะเหมือนกันอย่างตัวฟ้าเองเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบ เหนื่อยมากๆมันก็จะมีช่วงที่แบบโอเคแต่ละคนอ่ะจะมีทำกิจกรรมไม่เท่ากันบางคนต้องสปอนเซอร์อยากให้ไปมันจะไม่ได้ทุกคนนะคะเฉพาะคนที่เลือกอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นเหมือนเราอะได้ไปทำกิจกรรมแล้วเยอะพอเรากลับมาแล้วเรามาเจอแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเราก็เห็นแบบดราม่าที่มันเป็นแบบ
อืม เข้าใจ
เกี่ยวกับเรื่องของแฟนคลับนู่นนี่นั่นที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมา
อืม
ก็เลยไลฟ์แล้วก็ปล่อยโฮเลย
อืม
ร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยเหมือนระบายออกมาว่าเราแบบเออเหนื่อยจังเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็น moment ที่เราเองเราก็แบบไม่เคยลืมเลย ในการเก็บตัว
ปีนี้สำหรับพี่ส่วนตัวพี่ว่า Miss Grand จัดเวทีได้ดีมาก ทุกอย่างทำสวยมาก กลุ่มอายุเพศมันกว้างมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ทำไมปีนี้พี่น้องชาวไทยถึงใส่ใจกับเวที Miss Grand มากขึ้น
จริงๆหนูว่ามันเริ่มจาก การจุดยืนของหนูมากกว่านะยังอาจจะยังไม่เคยมีนางงามที่เสียงดังเท่านี้มาก่อนในเรื่องของการเป็นกระบอกเสียง
อืม
LGBTQ อะไรเงี้ยหลายๆคนก็อาจจะแบบกล้าๆกล้าๆกลัวๆมาก่อนในการที่จะแบบแสดงจุดยืนคือเรา
อืม อืม
หนูก็ชัดเจนตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้ากองนะว่าเราอยากจะเรียกร้องในเรื่องของแบบสิทธิ์ต่างๆของคนที่อยู่กลุ่ม LGBTQ หรือว่าการที่กล้าเปิดเผยตัวตนตัวเองมากขึ้นอย่างเราเป็นนางงามเรายังกล้าที่จะแสดงจุดยืนของเราเลยเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนแบบปกติทั่วไปคุณก็แบบ
อืม อืม
สามารถที่จะกล้าเปิดเผยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองว่าเป็นเรื่องผิดปกติอะไรเงี้ยทีนี้มันก็เลยกลายเป็นไวรัลที่ กลุ่ม LG ดูมากขึ้นพูดตรงๆคือมีทอมดูมากขึ้นมีผู้หญิงเข้ามาดูนางงามมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าเริ่มมาติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราอยู่ในช่วงตอนที่เราประกวดทีนี้มันก็เริ่มแพร่กระจายว่าหลังจากดูเราแล้วก็ไปดูหลายๆคนหลายๆคนหลายๆคนก็เกิดเป็นด้อมของแต่ละคนเกิดขึ้นก็กลายเป็นฐานแฟนคลับมากขึ้นแล้วมันก็กระจายไปเรื่อยๆค่ะ
อืม เข้าใจ อืมณตอนนี้เราได้ตำแหน่งนี้มาแล้วนะจะเรียกว่าอะไรที่เราจับมันกลายเป็นทองหมดเลยไหม ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ใกล้เราขายดีขึ้น มันเป็นอย่างนั้นไหม
ก็เหมือนจะเป็นแบบนั้นค่ะ
คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของอิงฟ้า
ความจริงใจมากกว่าค่ะ
อืม
ว่าหนูจะพูดหรือเราจะคิดเราจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยคือแฟนคลับเขาจะรู้เลยว่าพี่ฟ้าคิดมาดีแล้ว อย่างการขายสินค้าไลฟ์ขายสินค้าที่แบรนด์เขาให้เราไปไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วยอดขายเขาดีเพราะว่าแฟนคลับเขาก็จะเชื่อว่าอ๋อเนี่ยคือพี่ฟ้าแบบได้ลองแล้วได้กินแล้วก็จะเชื่อว่ามันดีจริงมีคุณภาพจริงอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นแบบนั้นจริงๆว่าก่อนที่หนูจะรับแต่ละแบรนด์ที่เขาให้ไลฟ์คือเราขอทดลองเองก่อน
อืม อืม
เราจะไม่ได้รับ เราทางกองก็จะไม่ได้รับแบบสุ่มสี่สุ่มห้าคือเราจะทดลองให้ ฟ้าแล้วก็ทีมงานแบบดูก่อนว่าสินค้าโอเคไหมอะไรเงี้ย
แล้วทุกวันนี้ยังมีเวลารับสินค้าไหม
ก็มีเร
ยังื่ได้
อยๆค่ะ ยัง
ยังได้อยู่ใช่ไหมโอเค
ได้เรื่อยๆค่ะ
ถ้าอิงฟ้าไม่ได้มีตำแหน่งนี้
ค่ะ
ตัวตนของผู้หญิงคนนี้อายุ27คนนี้เป็นยังไง
หนูว่าก็ยังคงเป็นหมอทำขวัญนาคแล้วก็เป็นนักร้องเป็นนางแบบปกติก็คงจะแบบไปเรื่อยๆในเส้นทางการเป็นศิลปินของเรา
แสดงว่าลึกๆเรายังอยากเป็นศิลปินอยู่
ก็เป็นนะคะเพราะตอนนี้เหมือนเป็นนางงามด้วยเป็นศิลปินด้วยเป็นทุกอย่างเลย
พี่เห็น
ใช่ค่ะ
ออกคอนเสิร์ตเยอะมาก
ใช่
ก็แต่ก็ถือว่าเราก็ได้สัมผัสความฝันของเราอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
แต่มันไม่ได้เป็นเส้นตรงไม่ใช่ว่าเกิดมาอยากเป็นนักร้องปั๊บไปออกกับเทปที่ค่ายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เรามาเป็นนางงามก่อนแล้วก็ได้ร้องเพลงควบคู่ไปด้วย
ใช่ค่ะ
สองฝันในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
คุ้มนะ
คุ้มค่ะ
อธิบายฉายาต่างๆที่เกิดขึ้นสิว่ามันมายังไงและหมายความว่ายังไงหลวงแดด
<chuckles> <laughs> มันย่อมาจากคนเรียกหนูว่า Daddy ก่อน Daddy ก็คือเป็นลุคที่อาจจะดูแบบดูเป็นพ่ออะดูแบบเป็นแมนแมนหน่อยด้วยสไตล์ที่เวลาเราไลฟ์สดเราพูดคุยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอเขาเรียก Dad ปุ๊บเวลาที่หนูไลฟ์เนี่ยหนูจะชอบมี คติประจำใจสอนอยู่ในไลฟ์ตลอดเขาก็จะเลยแบบเริ่มเทศละ
อืม อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่าเวลาพี่ฟ้าไลฟ์ปุ๊บหลวง Dad มาแล้ว ประมาณนั้น
เข้าใจเข้าใจอ่ะหลวงแดดผ่านไปแดดดี
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เลยค่ะ <laughs> ก็ดูเหมือนแบบดูแบบอาจจะดูเป็นแมนแมนอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่คุยแล้วก็ด้วยนิสัยเราก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบตรงๆ
อ๋อเหรอ อืม
อาจจะมีความห้าวๆนิดๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มากเท่าไหร่
นางงามด้อมพันล้าน
เป็นเพราะว่า แฟนคลับ ยอมรับว่าเป็นสายเปย์มากๆเหมือนกับว่าเขารู้ด้วยหนูว่าเป็นคนที่ไม่มีความลับเลยจะชอบเล่าชีวิตเรื่องราวต่างๆแม้กระทั่งความลำบากเราก็ไม่เคยอายว่าเราเคยแบบผ่านอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกเอ็นดู
อืม อืม
แล้วก็ยิ่งมีดราม่าหลังจากที่เราได้ตำแหน่งมาอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่งเหมือนแบบอยากจะให้กำลังใจ support เราให้ได้มากที่สุด
อืม
ก็เลยเหมือนแบบเวลาที่มีงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องไปออกอีเวนต์หรือไลฟ์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเซอร์ไพรส์ให้เราตลอดเหมือนเป็นการให้กำลังใจ
ก็เลยเป็นที่มาของนางงามด้อมพันล้านอีกอันหนึ่งนางงามพร้อมใช้
พร้อมใช้ของจริง <laughs> ก็พร้อมใช้ก็คือ ไม่ว่างานอะไรโอกาสอะไรที่ทางกองให้เรามาเราสามารถทำได้ทุกอย่าง
อืม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือเวลาที่เราไลฟ์สดเป็นแม่ค้าใช้คำว่าเป็นแม่ค้าเลยก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นนางแบบเป็นนางงามตอนนี้ก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ถ้ามีอิงฟ้าอีกคนหนึ่ง รอจ่อ Miss Grand Thailand 2023 อยากจะบอกอะไรกับเขา
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่า ถ้ามาอยู่ตรงนี้มันคุ้มมากๆค่ะมันจะเหนื่อยหน่อยละมันเหนื่อยเลยล่ะค่ะไม่มีความสำเร็จไหนที่จะไม่เหนื่อย
อืม
ทุกอย่างมันจะมีปัญหามีอุปสรรคทุกอย่างมาวัดให้เราเป็นคนที่แกร่งขึ้นเสมอเพราะฉะนั้นถ้า มีความฝันและอยากจะมาอยู่จุดนี้ที่เราเป็นก็ใช้ความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามผลักดันตัวเองมาให้ถึงให้ได้ค่ะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับว่าตำแหน่งในปีนี้ต้องเธอคนนี้จริงๆนะเสน่ห์จนคนหลงรักขนาดนี้แต่ช่วงหน้าเราจะรู้จักกับอิงฟ้ามากยิ่งขึ้นผมว่ามาอยู่จุดเนี้ยของอิงฟ้าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเอางี้สักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ เรื่องจริง Night Life